คุณผู้ชมจริงๆเรามีนัดหมายที่จะพูดคุยกับคุณสุทินคลังแสงนะคะว่าทิศทางในการดูแลกระทรวงกลาโหมดูแลกองทัพหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นไปในรูปแบบไหนแต่คาดว่าอาจจะติดภารกิจนะคะทำให้ยังไม่สามารถที่จะติดต่อได้ในขณะนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าสามารถติดต่อได้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันกับตอนนี้ต้องใช้คำว่าเป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก่อนนะคะเพราะว่ายังไม่ได้เริ่มงานอย่างเป็นทางการถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีการเข้าพบกับหลายๆบุคคลที่บอกไปเข้าพบกับนักวิชาการซึ่งอันนี้น่าสนใจนะเพราะว่านักวิชาการอย่าง
ค่ะ
อาจารย์สุรชาติบำรุงสุขเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่คลุกคลีกับงานด้านความมั่นคงมาโดยตลอดน่าจะให้ข้อมูลน่าจะให้มุมมองในการทำงานของคุณสุทินที่ก็ต้องยอมรับบอกว่าเป็นมือใหม่เรื่องนี้แล้วก็มีรายงานว่าน่าจะได้ผู้ช่วยรัฐมนตรีอย่างพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กที่เป็นอดีตเลขาสมชมาช่วยทำงานด้วยนะคะโจทย์หลักๆเนี่ยมีทั้งเรื่องของการปรับโครงสร้างกองทัพปรับลดจำนวนของนายพลลงยังรวมไปถึงเรื่องของพิจารณาการใช้งบประมาณต่างๆเรือดำน้ำจะเอายังไงในเมื่อยื่นมาแล้วบอกว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องจีนไหมจะเดินหน้าอย่างไรต่อไปจนถึงเรื่องของการเกณฑ์ทหารชัดเจนแล้วว่าเมษายนนี้ยังคงเป็นการเกณฑ์ทหารแบบเดิมนะคะแต่ว่าในรอบต่อไปเนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นเรื่องของการรับสมัครทหารก็เป็นได้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะจริงๆคุณปัญญาทิวสังวานพยายามจะติดต่อไปยังพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กตั้งแต่ช่วงเช้าก็ไม่รับสายเหมือนกันช่วงนี้เบอร์เดิมติดต่อยากกันสักนิดหนึ่งนะคะเป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านก็มักจะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาค่ะแต่คุณผู้ชมคะนี่คือครม.เศรษฐาที่มีความชัดเจนที่สุดนับตั้งแต่มีการเลือกตั้งยิ่งชัดเจนก็ยิ่งมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงการจัดสรรตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีที่เป็นคนหน้าเดิมเข้ามาอยู่หลายกลุ่มจนทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความเชี่ยวชาญค่ะและในช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณเศรษฐาก็เดินหน้าไปพบกับคนหลายกลุ่มนี่คือการส่งนัยยะในทางการเมืองอย่างไรดิฉันคุยกับรองศาสตราจารย์ดรนันทนานันทวโรภาสผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารการเมืองจากมหาวิทยาลัยเกริกค่ะอาจารย์ตั้งฉายาครม.ชุดนี้ว่ารัฐบาลเสี่ยงโกงก็อธิบายว่าเป็นครม.ที่ขัดหลักการเพราะเป็นการเอาคนเก่าเข้ามามากกว่าสัดส่วนของคนใหม่แทนที่ควรจะเป็นคนใหม่มากกว่าเพื่อให้ไปยึดยึดโยงกับความคาดหวังของประชาชนที่มาจากการเลือกตั้งค่ะแต่ยังคงมั่นใจว่ารัฐบาลชุดนี้ยังไงซะก็คงจะอยู่ยาวจากภาพที่ได้เห็นการจับมือของคุณเศรษฐากับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีจับมือกันโดยที่หลายๆคนไม่เคยจะคิดว่าภาพนี้จะเกิดขึ้นแต่ตำแหน่งรัฐมนตรีที่คงจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในเวลานี้ก็คือรัฐมนตรีสุทินเนี่ยแหละค่ะไม่แปลกนะคะที่จะเป็นพลเรือนเข้ามารับหน้าที่ดูแลงานด้านกลาโหมเพียงแต่นี่ก็คือความท้าทายอย่างมากของคุณสุทินด้วยภาระงานเหล่านี้แหละค่ะ
ค่ะ
มันจะต้องมีการผลักดันนโยบายหลายอย่าง ที่ทางทหารเนี่ย อาจจะไม่ค่อยพอใจยกตัวอย่างเช่นการยกเลิกการเกณฑ์ทหารแต่เปลี่ยนมาเป็นแบบสมัครใจซึ่งอันเนี้ยนะมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับทหาร
อืม
จะสามารถทำได้ไหมจะสามารถที่จะทำให้ประเพณีเดิมๆของเขาที่เคยต้องเกณฑ์ทหารแล้วเอาทหารเกณฑ์ไปรับใช้ในบ้านอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาจะยอมไหมอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเอ่อเรื่องของการลดงบทหารซึ่งอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็ได้
อืม
รณรงค์หาเสียงเอาไว้จะลดงบทหารเนี่ยจริงหรือเปล่านะแค่ให้คงเดิมเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะทำได้หรือเปล่านะประการที่สามก็คือเรื่องของการลดจำนวนนายพลลง
ค่ะ อืม
ซึ่งเรื่องนี้ใหญ่มาก นะพวกเราอาจจะไม่เคยคาดคิดเลยว่านายพลของประเทศไทยเนี่ยมีมากกว่าสหรัฐอเมริกานะคะ
อื
ประเทศเขาใหญ่โตกว่าเราแสนยานุภาพมากมายกว่าเรา
ม
แต่ประเทศเรามีนายพลมากกว่าเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันคือสิ่งที่เป็นโจทย์ใหญ่สำหรับคุณสุทินที่จะต้องไปดำเนินการนะไม่ใช่ว่าแค่ไปนั่งอยู่หัวโต๊ะแล้วก็ให้เขา จัดการโผทหารจัดการเรื่องงบประมาณแล้วก็นั่งเป็นประธานโดยที่ไม่สามารถที่จะไปผลักดันการเปลี่ยนแปลงใดๆอันนี้ค่ะเป็นสิ่งสิ่งที่คนเขารอดูกันอยู่ว่าพลเรือนเนี่ยจะสามารถทำได้หรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ และจากภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะลำดับภาพในการเข้าไปพบปะกับบุคคลกลุ่มต่างๆนั้นหมายถึงอะไรบ้างค่ะอาจารย์นันทนาก็วิเคราะห์ว่าเป็นการปรับภาพลักษณ์อยู่พอสมควรหลังจากที่ภาพนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมภาพที่คุณเศรษฐาไปอยู่ท่ามกลางทุนใหญ่ที่มูลค่าทางเศรษฐกิจใหญ่กว่าค่อนประเทศทำให้เกิดคำถามว่าคุณเศรษฐากำลังเป็นนายกที่ไม่ยึดโยงกับคนตัวเล็กๆหรือไม่ค่ะ
แต่ครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่า ทหารกับรัฐบาลเนี่ยกลมเกลียวเป็นเนื้อเดียวกันนะดูจากการที่คุณเศรษฐาเนี่ยเข้าไปพบพลเอกประยุทธ์แล้วก็ไปขอบคุณนะคะที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้เอื้อเฟื้อสวมาโหวตรัฐบาลชุดนี้ให้ดูดูแล้วก็เหมือนกับว่าทางทหารเนี่ยก็น่าจะโอบอุ้มรัฐบาลชุดนี้แล้วดูกรณีของคุณทักษิณเนี่ยนะคะก็ดูทุกอย่างเนี่ยมันจะราบรื่นนะ
ค่ะ
รัฐบาลก็อาจจะอยู่ได้ยาวนะคะเพราะว่าการการบริหารงานของสไตล์ของเพื่อไทยเนี่ยเขาก็จะมีการปรับครม.โดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณหกเดือนนะคะเขาก็จะปรับไอการที่ปรับครม.เนี่ยมันลดแรงเสียดทานของผู้คนนะอาจจะเริ่มรู้สึกไม่พอใจรัฐบาลคนนี้รัฐมนตรีคนนั้นอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
พอพอปรับครม.ก็ลดแรงเสียดทานลงไปได้นะคะความเป็นไปได้เนี่ยนะคะถ้าไม่มีการรัฐประหารเนี่ยรัฐบาลชุดนี้อาจจะอยู่จนเกือบเกือบที่จะครบเทอมได้
อืม ค่ะก็เป็นมุมมองของอาจารย์นันทนานะคะที่มองว่าคุณเศรษฐาเนี่ยถ้าเทียบกับคุณพิธาอันนี้เป็นโมเดลที่อาจารย์เทียบนะคะก็บอกว่าคุณพิธาเนี่ยดูจะมีภาพของความเป็นสสที่ยึดโยงกับประชาชนคุณเศรษฐาเป็นนักธุรกิจพอเข้ามาทำงานในทางการเมืองก็เลยมีเรื่องของภาพลักษณ์ที่จะต้องติดดินเป็นรัฐบาลติดดินที่จะต้องทำให้คนได้รับรู้รับทราบถึงความต้องการของเพื่อไทยในการทำงานด้านเศรษฐกิจด้วยก็เลยทำให้ภาพหลังจากที่พบพลเอกประยุทธ์พบนายทุนก็กลายมาเป็นภาพของการลงตลาดที่เมืองไทยภัทรแล้วก็การไปพบกับบรรดาวินจักรยานยนต์รับจ้างนะคะนี่ก็เป็นนัยยะหนึ่งของการสื่อสารในทางการเมืองนะคะ
ค่ะ ค่ะ